เธอสะกดรอยตามฉันทำไม
ไม่น่าเชื่อเลยนะจะยิ้มกับเขาเป็นเหมือนกัน
พอกัดคอผู้หญิงคนนี้แล้วจะเอาศพเนี่ยมาแขวนคอ
ไตรภูมิเลือด มันก็เป็นไปได้ที่นายไตรภูมิจะเป็นฆาตกร
ขอแบบว่าป้องกันผีได้อะมีเป้า
แล้วพวกเขาคิดว่าฉันเป็นอะไร
เป็นผีดูดเลือดอ่ะ
ความสัมพันธ์ของมันสองคนเกินคำว่าเจ้านายและก็ลูกน้อง อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไปกันแค่สองคน
โง่ที่จะลบล้างคำสาปนี่ยังโง่ที่จะมารักมนุษย์อีก
ฉันไม่มีทางจะให้มันมาทำลายความเป็นอมตะของฉันเด็ดขาด
ฉันเบื่อที่ต้องกินเลือดเป็นอาหารทุกวัน
ฉันจะทำลายทุกอย่างที่แกและจะฆ่าผู้หญิงที่แกรักด้วย
แต่งงานกับเรา
แต่งงานนะไม่ใช่เล่นตลก
เราไม่ได้ตลก
เธอจะกลัวหรือเปล่า